สวัสดีครับ LittleDogKorat นะครับพี่ๆกำลังมองหาเด็กๆอ้วนๆจ้ำๆขนยาวๆสวยๆขาวๆกันอยู่หรือเปล่าครับกำลังมองหาเด็กๆสาย entertain กันอยู่หรือเปล่าครับผมเอาน้องชามอยด์ผสมเจแปนิสสปิตมาให้พี่รับชมกันครับน้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับพ่อของน้องเป็นสายพันธุ์ชามอยด์แท้นะส่วนตัวแม่เนี่ยเป็นเจแปนิสสปิตครับสายพันธุ์นี้เป็นลูกครึ่งครับพี่ลักษณะจุดเด่นของสายพันธุ์คือขนของน้องจะออกโทนขาวเลยครับไม่มีแต้มไม่มีลายเลยนะอีกทั้งขนนี่หนามากเด็กๆกลุ่มนี้เราจัดอยู่ในกลุ่มของสายพันธุ์ entertain นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยไม่มีเหงาอย่างแน่นอนครับอีกทั้งน้องเนี่ยเกิดในประเทศไทยครับพี่จึงไม่จำเป็นที่จะต้องนอนห้องแอร์กันแล้วนะฮะการกินการอยู่ตอนนี้สามารถกินอาหารเม็ดกินข้าวกันได้แล้วครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่ๆสามารถเดินทางมาดูน้องด้วยตัวเองก็ได้นะแต่ถ้าไม่สะดวกก็บอกเราได้นะครับหากสนใจดูไลฟ์เราจะไลฟ์กันทุกวันพุธและวันเสาร์ของสัปดาห์ช่วง6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับรบกวนฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด็กๆสวยๆน่ารักน่ารักกันแบบนี้ผมไม่ได้มีกันมาบ่อยๆเลยนะครับคิดถึงหมาคิดถึงแมวคิดถึงเราครับพี่ LittleDogKorat นะครับบ๊ายบาย